สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึง ประวัติของโนบิตะกันนะครับ โนบิตะครับก็คือ ลูกของคุณทามาทาโอะครับกับคุณโนบิสุเกะ ลูกออกมาก็เป็นโนบิตะ ก็อยู่ในตระกูลโนบิครับ เรื่องราวของโนบิตะเนี่ยก็มีอยู่ ไม่มากครับ คือเป็นพวกที่ชอบใช้ของวิเศษครับ แล้วก็ใช้ของวิเศษทำให้ก่อเรื่องวุ่นวายมากมายครับ และ นี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับโดเรมี่ครับเดี๋ยว
โอ้ยแรงชะมัดเลย
นี่ครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ
แน่ใจแล้วนะโนบิตะ ครับ
เกี่ยวกับ
ผมจะไปแล้วครับแม่
การใช้ของให้เป็นประโยชน์สำหรับโนบิตะนะครับบางครั้งมันก็ใช้เป็น
โนบิตะ อันนี้ลูก ลมเอ้ยจงพัดมา
นี่คือ
ไม่ว่าสิ่งใดก็ไม่อาจขวางทางที่เราจะไปได้
การใช้ดราการ ทำให้เรารู้สึก
โอ้ยโนบิตะกลับมาให้ได้
ทำให้เราสนุก
เอ๊ะ
แต่นี่ก็คือตอนที่เจอกับชิซุกะ พอเจอกับชิซุกะแล้วผลของดรามาติกการจะ
โอ้ยลมแรงจริง
อ้า
เป็นยังไงคุณมาดูกันนะครับ
โนบิตะจ๊ะ
ชิซุกะจ๋า
เป็นอะไรไปอะดูท่าทางเคร่งเครียดจังเลย
จริงๆแล้วฉันน่ะ
เอาครับแล้วก็ดรามาติการมันก็จะให้ผลนะครับ
กำลังจะไปส่งของ
บางครั้งก็มีแบบว่าทำให้ทุกอย่างมันแบบดราม่าเกินไปเกินเหตุนะ
อ๋อ ส่งของเหรอ นี่เธอจะไปคนเดียวเหรอ ไม่ได้นะ
มาดูกันต่อว่าผลจะเป็นไงต่อ
ทำแบบนั้นไม่ได้นะ
เด็ดโปรดอย่าห้ามฉันเลยนะชิซุกะ นี่มันเป็นวิถีแห่งลูกผู้ชายนะ
อ้าโนบิตะ
แต่ทว่าก่อนจากกันฉันมีคำคำหนึ่งที่อยากจะบอกเธอเอาไว้
ฮะ
ฉันน่ะนะ รักเธอ มากที่สุดเลยนะ
อ๋อ ฉันก็รักเธอมากนะโนบิตะ
จริงเหรอ
เอาเห็นไหมครับ
ฉันจะกลับมานะ เธอรอฉันได้ใช่ไหม
แค่พูดนิดเดียวโอ้โห ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของโนบิตะ โนบิตะเพื่อนโนบิตะนะครับชื่อก็ มีอยู่2คนนะ มีก็ที่รู้จักกันส่วนใหญ่ก็ ใจแอนซินิโอชิซุกะแล้วก็ เดคิซึงิ บางครั้งไอเดคิซึงิเนี่ยมันก็เปลี่ยนชื่อบ่อยเป็นเอซึกิหรือว่าเดซึกิ นะ โนบิตะเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งได้0คะแนนบ่อยครับ โนบิตะเป็นพวกที่แบบว่าได้0คะแนนแบบบ่อยมาก นะครับจนทำให้โดนเพื่อนรังแกแล้วก็มักจะโดนคุณแม่ด่าบ่อยๆการบ้านก็ไม่ค่อยทำ จนโดเรมอนต้องมาช่วยบางครั้งโดเรมอนก็ช่วยมากเกินไปก็ทำให้ โนบิตะขี้เกียจ ก็เรื่องราวของโนบิตะมันก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นนะครับ คือง่ายๆ ก็สรุปแล้ว ก็บอกว่าแค่ก็คือโนบิตะเป็นลูกของใคร นิสัยยังไง แล้วก็เพื่อนมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับ